เวสต์แบงก์เดือดพลั่ก ทหาร IOF สาหัสที่นาบลัส มอสสาดขู่ลงโทษประเทศไม่ฟังเนทันยาฮูที่ UN วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การโจมตีที่ทวีความรุนแรงขึ้นของอิสราเอลทั่วเขตเวสต์แบงก์ยังคงเผชิญกับการต่อต้านจากนักรบ วันนี้เดือดหนักที่เมืองนาบลัส ทหารอิสราเอลได้รับบาดเจ็บสาหัสเมื่อบ่ายวันอาทิตย์ในปฏิบัติการพุ่งชนด้วยรถยนต์ ใกล้หมู่บ้านจิต ริมถนนที่เชื่อมระหว่างนาบลัสและกาคิลิยา ในเขตเวสต์แบงก์ที่ถูกยึดครอง สื่ออิสราเอลรายงาน กองกำลังยึดครองของอิสราเอลเปิดฉากยิงคนขับรถชาวปาเลสไตน์ทำให้เขาเสียชีวิตทันที ตามรายงานของสื่ออิสราเอล รายงานของอิสราเอลเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้แตกต่างกันไป โดยบางรายงานอ้างว่าทหารได้รับบาดเจ็บจากการพุ่งชน ในขณะที่บางรายงานระบุว่าเขาถูกกระสุนปืนชาวปาเลสไตน์ที่ยิงมาอย่างแม่นยำจากรถที่ขับมาด้วยความเร็ว เหตุการณ์ล่าสุดเกิดขึ้นท่ามกลางปฏิบัติการของกลุ่มต่อต้านปาเลสไตน์ที่เพิ่มมากขึ้นในดินแดนที่ถูกยึดครองในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา เมื่อวันที่ แปด กันยายน นักรบสองคนได้ก่อเหตุยิงโจมตีที่บริเวณรามอดจังชั่นในเขตอัลกุดส์หรือเยรูซาเล็มที่ถูกยึดครอง ทำให้ผู้ตั้งถิ่นฐานเสียชีวิต เจ็ด ราย และบาดเจ็บอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด ราย ปฏิบัติการนี้ซึ่งสื่ออิสราเอลเรียกว่า วันจันทร์ดำ ต่อมากองกำลังอัลกัสซัมได้ออกมาอ้างความรับผิดชอบ ไม่เพียงไม่กี่วันต่อมา ในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน ได้เกิดเหตุแทงกันภายในโรงแรมแห่งหนึ่ง ในเขตคิบุตซาวา ซึ่งเป็นนิคมผิดกฎหมายของอิสราเอลทางตะวันตกของอัลกุส ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งราย ปฏิบัติการดังกล่าวดำเนินไปท่ามกลางนโยบายการยึดครองที่ดิน และการขยายเขตการตั้งถิ่นฐานของอิสราเอลที่ทวีความรุนแรงขึ้น นอกจากนี้ยังมีการโจมตีของผู้ตั้งถิ่นฐานและทหารต่อพลเรือนชาวปาเลสไตน์ เฉพาะในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพียงปีเดียว อิสราเอลได้ออกคำสั่งยึดทรัพย์สินทางทหารมากกว่า สี่สิบ ฉบับ โดยประกาศให้พื้นที่กว่า สองหมื่นห้าพันแปดร้อย ดูนัมเป็นที่ดินของรัฐ ซึ่งสูงกว่าสถิติของปีก่อนหน้า นอกจากการยึดครองที่ดินแล้ว เจ้าหน้าที่ยึดครองยังได้ทำลายล้างพื้นที่อย่างกว้างขวาง ทั่วเมืองและหมู่บ้านของชาวปาเลสไตน์ ส่งผลให้การอพยพและความยากลำบากทางเศรษฐกิจรุนแรงขึ้น ควบคู่ไปกับการบุกจู่โจม จับกุม และสังหารทุกวัน การทำลายล้างของอิสราเอลและการตอบโต้จากนักรบต่อต้านยังคงดำเนินไปท่ามกลางกระแสต่อต้านอิสราเอลปะทุกว้างขวางในสังคมโลก เหตุการณ์ในการประชุมใหญ่สหประชาชาติครั้งที่ แปดสิบ ล่าสุดที่นครนิวยอร์ก ขณะที่เนทันยาฮูถึงคิวต้องปราศัย แต่ผู้แทนเกือบหมดห้องประชุมเดินออก ทำให้เนทันยาฮูต้องพูดกับเก้าอี้ที่ว่างเปล่า ยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นอกอาคารก็มีชุมนุมประท้วง ประณามอิสราเอล เรียกร้องหยุดล้างเผ่าพันธุ์ปาเลสไตน์ อิสราเอลเสียหน้าแรง มอสซาดประกาศจะลงโทษประเทศที่ walk out ไม่ยอมฟังเนทันยาฮูปราศัย กร่างคับโลกเลยทีเดียว